สวัสดีครับเพื่อนๆอ๋อตอนนี้ เราจะมีนี่นะครับ วันนี้ไปงมหอยทะเลมานะครับ เป็นหอย ปลากับนะครับ ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ได้หอยนี่มาด้วยนะครับ เป็นหอยแครง พอดีไม่สะดวกนะครับ ผมจะทำวิธี แคะหอยแครงให้กินนะครับเพื่อนๆ โอ้นะ ปกติเราแคะหอยแครงกันยังไงครับ แคะแบบนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆ อันนี้มันแคะไม่ได้นะครับ นะมันแคะไม่ได้ มันแคะยาก เราลวกแค่พอสะดุ้งนะครับ หอยแครงก็ให้ปากอ่า วิธีแคะ ที่ถูกต้องนะครับเพื่อนๆ นี่วิธีแคะง่ายๆ เอาหางช้อนนะครับ นี่ใช้ช้อน นะครับ แคะตรงนี้ นี่ครับช้อนกินข้าวเราเนี่ยครับ ใช้หางช้อนเนี่ย งัดไปเลยครับตรงนี้ งัดไปเลยครับ นี่ ปากหอยจะเปิดง่ายนะครับเพื่อนๆ นะครับ เดี๋ยวลองใหม่ นี่นะครับ แค่ตรงนี้มันแค่ยากนะครับ แค่ตรงนี้นะครับ หอยแครง งัดไปเลยครับเพื่อนๆ ป๊อกเนี่ยครับ งัดง่ายๆครับ ไม่ต้องไปงัดให้เจ็บมือนะฮะนี่ ผมงัดให้ดูหลายๆตัวนะครับ ดูใหม่นะครับ นี่ครับ การแกะหอยแครงง่ายๆนะครับ ใครอยากกินหอยแครง แบบไม่ต้องเจ็บมือนะครับ นะ เอาหางช้อนนะครับ แคะตรงหัวมันนะครับ นะฮะมันจะมีเกี่ยว หางช้อนพอดีนะฮะ โอ้นี่ครับ ฉ่ำๆเลยครับเพื่อนๆ โอ้ เอาไปลองทำกินดูนะครับ ถ้าแคะตรงนี้มันแคะไม่ได้นะครับ แคะยาก ให้งัดตรงนี้นะครับ ใช้หางช้อนงัดนะครับเนี่ย หางช้อนมันจะเข้าร่องพอดีนะครับ เพื่อน แล้วก็งัดไปเลยป๊อก นี่
เอานั้นมาใส่ให้เลย
โอ้ ว้าว นี่ครับ หอยแครงต้องลวกฉ่ำๆให้เป็นเลือดหน่อยๆนะครับ ถ้าลวกสุกมันจะไม่หวานนะครับ กินแบบนี้ถึงจะหวาน แล้วก็จะมี นี่นะครับ น้ำพริกโอ้เผ็ดไหมครับ เห็นนะครับ ก็